ครับไม่ก่อนนะครับ
ค่ะก็ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
เงียบหน่อยให้ขยับลอง
ได้ครับ
เอาจริงๆก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะแต่ว่า ถ้าจำเป็นก็ พูดได้
อืม
ถามถึงสาเหตุที่ตัดสินใจเลิกกัน มันมีชนวนเหตุมาจากอะไรยังไงเอ่ย
อ๋อ อืมเพราะทุกคน ไม่คาดคิดนะคะว่ามันจะเกิดขึ้น
คือจริงๆแล้วอย่างที่พี่เต๋อพูดเลยนะคะเป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วจริงๆ
อืม
ซึ่ง เราสองคนพยายามแก้ไขกันแล้ว แล้วก็ พยายามกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว พีก็ตัดสินใจว่า ควรหยุดตรงนี้ดีกว่า เพราะว่า คือตลอดเวลาที่คบกันมา7 ปีคือดีมากนะคะ ซึ่ง เราเป็นแฟนที่รักกัน แต่ว่าวันนี้มันจะก้าว ข้ามผ่านไปถึง วันนั้นคือวันแต่งงาน ฉะนั้นมันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวอะค่ะ